ถ่ายไว้ก็ดีนะ
แกะนะครับ
ถ่ายไว้ก็ดีนะ
Unbox แล้วก็ทดสอบ
ผมเคยเจอแล้วสั่งแก้วมา
กล่อง Android Box นะครับ
ลืมทำอย่างเงี้ยแก้วแตก
Android Box
เออแล้วมันนั่งถ่ายกันใหม่ ต้องมานั่งถ่าย
รุ่นยี่ห้อ นี่ครับยี่ห้ออะไรครับ โอเค
X
X
เก้าหก Air
X เก้าหก
เฮ้ยเฮ้ย
มันยี่ห้ออะไรอ่ะ
หืม
ไหนดูว่าว่าครับ
โหยี่ห้อ
อ่าอะโมจิก S เก้าศูนย์ห้า X สามใช่ไหมอ่านว่าอะไรนะ
ลงลงวันที่สามนะสามธันวา
โมจิ
ของ ลบเลยนะสามธันวา
โอ้โหนี่ครับ
แปด เค
ออเทเนต
แปด เค Ultra เลยนะ แปด เค Ultra เลยนะ
ไม่ไม่รู้สึกหรอก
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่เอาทีวีไปไปไม่ถึง
เฮ้ยมันแบบ แบบนี่นี่หว่า
ทีวีจอตุ่ม ไปไม่ถึง
ครับโอ
อ๋อ้ลุ้นรางวัลด้วย นี่
นี่ครับมี
เวลากินโชค
เป็นโชคนี่
อันนี้อะไรประกันด้วย มีประกันด้วยเว้ยดีเว้ย
X เก้าหก Air ครับ เรารับประกันถึงปีหกสามหนึ่งเกือบหนึ่งปีนี่หกเดือนหกเดือน กล่องนิดเดียวครับ
เฮ้ยมันเล็กเดียว
แล้วก็ของต้องกล่องใหญ่กว่าเนาะ
ไม่แล้วมันไปเชื่อมกับอะไรอะ
อ่านี่สายไฟครับ
พวก YouTube เหรอ พวก YouTube เหรอ
เราเตอร์ครับเชื่อมเราเตอร์ ต่อเราเตอร์แล้วก็เข้าทีวีเลยครับ
แต่ว่า
แล้วแล้วรายการทีวีนี่อยู่ในไหน
ไอ้นี่ครับ
อยู่ในนี้
ก็ต้องรับโหลดมาครับ
อืม
แต่ว่า เอ่อจะจะบอกว่า มันมีไม่มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เออมีสายแถมให้ด้วย มีรีโมทครับ
มีสาย มีคู่มือ
แล้วดูหนังมีหนังอะไรบ้าง
มีอะแดปเตอร์
สายแปลงสายแปลง
ก็ทั่วไปครับตามแอปแอปโหลดแอปพลิเคชันมา
นี่ เอชดีเอ็มไอ
อ๋อ
YouTube
ดูใน YouTube เหมือนกันเหรอ
Netflix True ไอ ดี
ไม่ไม่ใช่เอ่อ YouTube ก็ดูได้ครับ
ไม่เป็นแอปครับ ดาวน์โหลดมา เล่น Firefox เล่น Chrome
นี่คืออะแดปเตอร์ครับ
ดูทีวี วาว
แล้วเรามีตัวแปลงไหม
ทีวีออนไลน์
เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น วี จี เอ อะ
ตัวแปลง
เออ
ตัวแปลงกล่องอะไร
ของนี่นี่ต่อเข้าเนี่ย
อันนี้แรมเท่าไหร่เนี่ย สเปคยังไงเนี่ยพี่
ก็เอาจอย
อืม
เอช ดี เอ็ม ไอ ดิ
มีเหรอเดี๋ยวมาไป
ใส่เข้าไปใน Shopee
นี่เป็นสายมันนะครับ
สาย
ครับก็คงไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ อ่ะ
จอย เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างนี้นะ
ไอ้ธรรมดา มันจอธรรมดา
อย่างนี้ก็เป็น Wi-Fi กันหมดแล้ว
เฮ้ยสายเสถียรมาพี่หนึ่ง
ตัวนี้รับไวไฟอะไรวะ
เพราะว่าจะดู แปดเคไง
อ๋อ
นี่ แปด เค ก็ตกเลย
สเปคมันไม่เห็นจะบอกเลย
ฝั่งนี้ครับ
อ๋อ รับ Wi-Fi ได้ทั้งสองจุดสี่
รับ
ทั้ง ห้าจี
รับการ์ด ยู เอส บี สอง ยูเอส
รับเอซี
บีสาม การ์ด reader micro เอส ดี
เราต้องลงแอปไปดีกว่าไว้ไหนไอ้นี่อยู่ไหนละ
เป็น CPU ARM Cortex เอ ห้าห้า
ไปไหนพี่
ไปรีบไปรีบกลับ
ไปไหน
ไม่เปลี่ยนนี่
ไปไปเปลี่ยนนี่ก่อน
อ๋อ
แดปเตอร์
ก็ดูหนังบนเหมือน YouTube อยู่อะไรเงี้ยหรอ
ใช่ครับ
ก็ต้องไปนั่งเลือกเนี่ยหรอมันไม่เป็นแบบหนังแบบ
ไม่ไม่ไม่
หรอ
มันเป็นกล่อง Android ที่แบบไป
นี่
สาย วี จี เอ มาดิ ก็ก็จอเก่าก็ได้จริงๆ วี จี เอ
เออก็จอเก่าก็ได้นี่หว่า
เออนบยกเดี๋ยวเดี๋ยวนบจะยกมาทำไมวะเนี่ย
เออ
เออ งงอีกอะโอเคครับ
อันนี้ต่อดูได้เลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว
แล้วนี่อันนี้นี่
ใช้จอ
นี่สายจอปลายทางมันอยู่นี่
อ๋อ เสียบนี่
ใช่ใช่ เอามาใช้นี่ก็ต้องหาตัวแปลงมา
เสียบนี่ พัชรีได้ซื้อยัง
คนไปหาซื้อแถวๆไหนก็ไม่รู้ละ ปลั๊กไฟอยู่นี่
นี่ต่อนี่
ใช่ เราใช้ตัวนี้ครับเราแถมมาให้คือตัวรีโมท
รีโมท
คิดว่าไม่น่าจะมีถ่านว่ะ
เห็นพัชรีบอกว่ามีแถมไอ้นั่นไหมอะ
แถมอะไร
เมาส์คีย์บอร์ดอะไม่เห็นมีเลย
มีเมาส์ไม่เห็นมีเมาส์คีย์บอร์ดมีแต่ถ่านนี่แหละ นี่โอมาแล้วจอ
อืม นะ
มีไหมมามี
มีหนังอะไรบ้าง
ถ่านยังไม่มีอ่ะ นี่จอมาแล้ว
มีหนังจีนมีหนังอะไรเป็นชุดป่ะ
ไม่มี
ต้องมานั่ง search หา
นี่นะ
ไม่มีจอเอ้ยมีถ่านอ่ะ
ไม่เสียบเมาส์คีย์บอร์ดนะ
เออเมาส์คีย์บอร์ดใช่ไหม นี่เสียบเมาส์คีย์บอร์ดแล้ว ยังมีถ่านให้นะ โอเคนี่กำลังบูตนี่ โอ้ โอ้เมาส์คีย์บอร์ด
อ่า เนี่ย
เอาเอาไวไฟต่อไวไฟ
ฮะ
นี่เป็นหน้าจอเงี้ย
อืมอ่า
แล้วมี Netflix ด้วยแต่ก็จะมี user เข้า
ใช่ต้องสมัครอืม
มี YouTube เดี๋ยวเอาที่เมนูที่เมนูก่อน
อ่ะปึ๊บ
เมนู Home ครับ อ่าลองเข้า YouTube เลยไหม
ยังยังไม่ต่อเน็ตเลย
อ๋ออ๋อเหรอเอาเอามาที่แอปดิ
ดู
scroll หน่อยเดี๋ยวเอาแอปก่อน
เดี๋ยว
เอาแอป
นี่ก่อน
เอาแอป แอปแอป
อันนี้ตึ๊บ
เออ
แอป
แอป scroll มาหน่อย
ตึ๊บ
เพลงอ๋อมีมี Play Store มีนั่นครบโอเคต่อมี
อืม
MonoMax ด้วยนะ
อืม
เออลงให้เรียบร้อยแล้ว
ตึ๊ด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 
นี่ไง
อ่ะ movie
ไม่มี
ไม่มี music
Music ไม่มี Setting ไม่มีโอเค
อืม เข้าไปดูตั้งค่า
เอานะข้างๆหน่อยสเปคตรงไหม นี่คือ Android นี่ครับการต่อไว้ช็อตไฟ
ดูสเปคโอเคไหม
โอเค
ระบบ เมื่อกี้อยู่ไหนบ้าง
ขอปากกาดิ
อันนี้
Android เวอร์ชันอะไร
ระบบ
Android
เก้า
เกี่ยวกับโทรศัพท์ เมนูแรก เมนูแรกเกี่ยวกับโทรศัพท์นั่นแหละ
ตึ๊บ
นี่ครับ
อ๋อ นี่ Android เก้า
Android เก้า
ตรงเนาะ
ตรงตรง
อืม
โอเค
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 ตึ๊บ
ครับ
อ่ะไม่มี
อ่ะ
อืม โอเค
นะ
ใช้ Wi-Fi
ไปไฟปึ๊บเชื่อมต่อ
ไม่ใช่ไม่มีมีแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ดู กลับไปก็มืดแล้วไม่รู้จะดูอะไร
นี่ search นี่ให้กำลัง search
ลองตัวนี้บ้าง
โอเคลองเอา ลองนั่นแหละ เทียบ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษมันปรับนะครับ
อ๋อ
โอเค โอเคเชื่อมต่อ กำลังตรวจสอบความถูกต้อง ก็มีเวลาให้ด้วยนะ
อืม
เวลานี่คือเวลา อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่
มันมันเพิ่งไอ้นี่ใหม่ ตั้งใหม่ก็ได้แล้วหรือไม่มันอัปเดตปุ๊บเดี๋ยวมันไอ้นี่ให้
อ๋ออย่าสั่งอัปเดตใหม่ใช่ไหม
คืออืมเวลา
ทำไมมันนานจังวะ นี่เชื่อมแล้วครับ เราจะทำการทดสอบระบบ
อืม
ไม่ต้องไปอัปเกมเนาะ
ไปไงวะ
ออกเลย
ออกไงวะ
อ่ะออกไง
ออกไงวะ เอาวะ
เมนูมันอยู่ไหน
เก็บเข็ม
เออ
อืม
อ่ะลอง YouTube ที่ YouTube
YouTube
ไม่ใช่แอปนะครับ
นี่อ่ะเนี่ยอ่ะ
อ่า YouTube
YouTube
อ่า โอเคลองพิมพ์คำว่า ReviewOhHope
อ่า อะไร นะ
search search รีวิว search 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 นั่นแหละนั่นแหละ เมาส์มันไม่ดีเหรอ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยเนี่ย หรือว่ามันช้าวะ
ดูดิ
โอ้
เอา
เนี่ย ต้องใช้แบบเนี้ยเนี่ย
โอ้เมาส์มันใช้ไม่ได้
อ่าพิมพ์ตรงไหนวะ พิมพ์ตรงไหนวะเนี่ย
ตอนนี้กดล้างเลยไหม โอ้มันเมาส์มันใช้ไม่ได้เหรอ
เออมันคลิกไม่ได้นะเนี่ย
อ๋อมันคลิกไม่ได้
ใช้ได้แต่ตัวเนี้ย
เออ
เนี่ย โดนเพลง
อืมเอาลองดิเอา
เนี่ย
ติดลิขสิทธิ์ว่ะ
เมาส์มันไม่รับเหรอ
อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่มีเสียงครับเพราะเราไม่ต่อเสียง
เสียง เสียงมันต้องต่อ
อืมเสียงต้องต่อ
มันต้องต่อเฮ้ยแต่ก็ชัดนะเนี่ยนะ
ชัดไหม
ชัดอยู่
ก็เหมือนเดิมแหละเพราะไม่ใช้ตุดตรงไง
อืม
นี่เว้ย ถ้ามันจอถ้ามันจอดีกว่านี้คงชัดกว่านี้กันเนาะ จอ Full เอช ดี นะ
อืม
นี่จอธรรมดาไง สีสันสดใสนะครับนี่ชัดนะครับนิ่งเลยนะเนี่ย ใช้ได้
อืม กี่วะเนี่ย
เอาเอาที่เอาลงเล่นสัก แปด เค ดิ
โอเค
หาคำว่า สี่ เค แปด เค ดิ test แปด เค อ่ะ มัน support เป็น
จะดูไงวะ
แปด เค อ่ะ
มันดูได้ไงตัวเนี้ย
search เนี่ย search ได้ไหม
มันพิมพ์ได้แค่นี้
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเข้ามาแล้ว นี่ search ตรงนี้มั้ง ลองดูนะ
พิมพ์ได้ไหม
อันนี้ได้วะ
อ๋อ
อ๋อแล้วแต่แอป สี่ แปด เค วิดีโอ
วิดีโอนะ
เออ
E D O แปด เค
โอเคนั่นแหละซัดเลย
อ้าว
คิดว่ามันต้อง ไม่สามารถ enter ได้นะ นี่ไง กดให้ตาย enter
เนี่ยวิดีโอนี่
เอา แปด เค ดิ
โอเค
เอ้ยเนี่ย วิดีโอ ปุ๊บครับ นี่ test เลย
อืม
กระตุกไหม นี่ test วิดีโอ แปด เค ครับ ฟึบ
ขยายไหม
อ่ะยังไงต่อวะแบบ ปกติจะมีให้ตั้งค่าไม่ใช่เหรอวะนะ
อืม
แปด เค อะ
ใช่ไหม
ตั้งตรงไหน ปกติจะมีตรงมัน full screen เดียวนี่
อ้าวชิบหายแล้ว
ลองเอานี้ก็ได้ไอเสือดำๆนี่ได้ไหม
เนี่ย
เออ
มันคลิกไม่ได้มันตัวเนี้ย
อืม โอ้ข้างบนมันอยู่ข้างบนเห็นแล้วแล้ว
ไหนคลิกปุ๊บมาออกเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แปด เค ดิ
นี่ไหนวะ
ได้กลับไปไหม
แบ็คก็ไม่มีแล้ว
อันนี้ แปด เค แปด เค แปด เค วิดีโอ
วี เนี่ย
เออนั่นละ เออเอา enter ทำไม
Enter ไม่ได้นะ
ห้าม enter เลย
Enter ไม่ได้อ่ะ
อืม เอาเสือดำเอาเสือดำไม่เอาเนี่ยเอาเสือเนี่ยเสือขาเท่ดีอ่า
นะ
นี่ครับอ่าลอง test แบบ K เล่นเลย นี่มันอยู่นี่นี่จิ้มตรงนี้
มันไม่ขึ้นเลย
ใจเย็นๆนี่แหละจิ้มเลย เอาละปรับเลย
ไม่มี
ไว้ ว่าบอก แปด เค ยังไงวะ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เป็นที่จอด้วยแบบ
เอ้ยมันไม่อะมันวิดีโอมันสามารถปรับได้ที่ที่วิดีโอเนาะ เอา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  สี่ เค ดิ อาจจะเป็นที่วิดีโอเอา
ปรับขึ้นไปแล้วนะพันแปด
ไม่มีกันแต่
เฮ้ย ก็บอก แปด เค ไงครับ
อืม
ไม่มีครับผม
เนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้โหสเปคว่า แปด เค
เนี่ยอ่ะ
เอาเอาดิเอาเออสเปคเอา ไม่เห็นจริงๆนะ
อืม
เฮ้ยพังแล้ว
อุ้ยอ้าวอะไรเอ่ย
ได้ไหมเนี่ย
พังพัง
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
เอาเอา สี่ เค ก่อนเอา สี่ เค เอา แปด เคไม่เอา
สี่อ่ะโอ้เท สี่ เค เลยเหรอ
เฮ้ย test แปดวิดีโอ แปด เค ไม่ขึ้นว่ะมึง
จอไม่รองรับอ่ะ
นะ
ไอ้
โอ้
ไม่มี
นี่วิดีโอนี้ไม่รองรับไงรับแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ
ไม่มี
โอ้ตายห่าแล้ว
เฮ้ยมีเวลาบอกไว้ไว้ดีไว้
ก็ตามนั้นไว้มันเป็นที่กล่องหรือเป็นที่อะไรวะ
ที่ฮาร์ดแวร์ป่ะพี่จอป่ะ
อ่ะ
จอไม่มั่นใจอ่ะ
อัน
ดูไม่ออกว่าจอมัน
มือต้องหาทีวี
อืม
สี่ เคจริงๆอะมาลอง
โอ้โหทีวีตัว จอใหญ่ๆแม่ถึงจะเห็นนะ
หกสิบ เค Ultra
แล้วหน้า ยู ไอ เป็นยังไงอ่ะ
ต้องหกสิบนิ้วอ่ะนะทีวีอ่ะ
จริงๆ
ไม่งั้นไม่เห็นความแตกต่างไง
เนี่ยเต็มที่ลงได้ร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบ
เนี่ยมันมีแค่วิดีโอเพราะมัน
เอ๊ะเป็นที่ตัวหน้าจอนะ
ไม่ตัวนี้มันมันต้องส่งมานี่ดิ ถ้าวิดีโอมันมานะ
อืม
อืม
อะไรวะ
นะ subscribe ผมพันกว่าแล้วนะ เออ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 
อ้าวอ้าวงั้นได้ตังค์ไหมเลย
มันต้องขึ้นนะ
เออโชว์โชว์โชว์ subscribe ให้อาร์ดีกว่า
มันเอาแบบนี้ดีกว่า
เออเอา แปด เค
อืม
แปด
เนี่ย
เอาไปทางต่อ
นี่ไง แปดเค
เออแปด เค
โบ๊ะเนี่ย
โอ้ search ยากเออ แปดเควิดีโอเออ
เนี่ยเนาะ
แปด เควิดีโอเออนี่ได้อันนี้ได้เออเนี่ยอันเนี้ย
โบ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวลอง test นะครับ โอ้โหโฆษณาเข้านี่
นี่ไง แปดเค
แปด เค เฮ้ยโหละเอียดนะเนี่ยละเอียดนี่
เออ แปดเค
แปด เค แท้เลยเนี่ยนบ
อืม
นี่แหละ แปด เค เนี่ยเห็นแมวไอ้กิ่งอ่ะไม่ใช่เลยเนี่ย เฮ้ยชัดอยู่นะ
ชัดอยู่เนาะ
ชัดมากเลยเนี่ยเล่นได้อยู่นะครับ
ไม่ผลเนี่ย
มันต้องดูจาก
ไหน
YouTube ตรงๆมัน
เช็คได้ไหม
แมวที่บ้านโดน
จะรู้ไง
เช็คได้ไหมเนี่ย
ปฏิวัติไปแล้วแย่งโดนแย่งที่
กดนั่นดิเช็คไงนะไง
เอช ดี อาร์ ป่ะเนี่ย เอช ดี อาร์ ป่ะ
ไหนวะ
เป็นไง
ก็กด F เก็บดิ ไอ้นี่ออกเลย
อืม
<laughs> แล้วเข้าไงทีนี้
โอ้เขายากด้วยอ่ะ search ได้ไหมนะ
อ้าว
search ที่นะเคย search อ่ะ
อืม โอ้ต้องมานี่แล้วเนี่ย
ต้อง
นี่ เนี่ย
เนี่ย แปด เค เนี่ยเออ
เนี่ย ปึ๊บ
มันก็น่าจะ แปด เค มั้ง
จะดูยังไงวะเนี่ย
ขยับนี่ขยับเลื่อนได้ไหม ไม่ได้อีกโอ้
อืม
มันมาเล่นยากอย่างเงี้ย
ไอ้ลองใช้คีย์บอร์ดได้ไหมได้ไหม
ไม่ work อ่ะ
นี่มันมีนี่เนี่ยมันไม่รู้ไงพี่เออนี่ไง
เอานี่เอาออกมาแล้วมาแล้ว
เป็นรีโมทเนี่ยนี่ไงให้เลือกนี่เหรอมันให้เลือกความละเอียดไหมเออ
เออเนี่ย นี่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  นั่นแหละ
นี่
กดไม่ได้อีกมั้ง
อืม
โอ
ไม่ได้หรอ้ กดไม่ได้
มีกี่กดอะไรอ่ะ
ฮะ
มีกี่กดอะไร
กดตัวเนี้ย spacebar เนี่ย
อ๋อกด spacebar รอบนี้
แล้วกดไอตัวอันนี้อ่ะปึ๊บ
spacebar นี้
อ้าว
กด tab ได้ไหม
รีโมทเนี่ยใส่ถ่านแล้วเหรอพี่
อืม
ยังไงยังไง
เออเนี่ย
ยังไงยังไงยังไงเออเอา
ปึ๊บ
โอ้นี่ สี่ เค ลอง แปด เค ดิยังไง
ปึ๊บ
สั่งด้วยรีโมทนะ
อืมสี่เค
อ๋อ
สี่เองนะ
วี โอ มัน สี่ เค ไม่ใช่เหรอ วี โอ สี่ เค หรือ แปดเค
แปดนี่แปดนี่
แต่คุณสมบัติมัน สี่ เค นะ
ไม่เขียน แปด เค
หลอก
แปด เค
หลอก
ไหนลองดูคู่มือดิ
แปดเคอันต้าเลยนะ
นี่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 เสียบอันนี้ได้ไหมดูดิ
อันนี้อะไรพี่
ตอนที่สั่งซื้อมันมัน
ไม่ เสียบได้
มันโฆษณาแค่
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ เค เองนะ
เดี๋ยวถ้าใช้ดีเดี๋ยวขายพัช
เฮ้ย
อาจจะเป็นรุ่นใหม่ป่ะหรือว่ารุ่นเดียวกัน
รีเลย
ไม่มันจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นพัทอะ
นะเสียบ
ลงท้ายด้วยพัทเนี่ยมันจะ แปด เค
เหรอ
เสียบเสียบไวเลสให้ผมดูหน่อยดิ
อืม อันนี้มันมันรับได้สูงสุดแค่ สี่ เค ไง
ยังไง test
นี่ไง แปด เค แปดเค
เออ
แปด เค วิดีโอ decoder
มันมี แปด เค นะผมว่า
สิบบิต
หืม
นี่ไง
เฮ้ยอะไรอะ
test ไง test เสียบ
หกสิบเฮิร์ตซ์
เสียง
เสียบดู
อ๋อนี่เสียบได้เหรอ
test กับคีย์บอร์ด wireless ได้มั้ย
รู้จักเปล่า
น่าจะได้พี่ โอ้ยยังไม่
เดี๋ยวขายพัชรี
กด อี ซี พี่
อ้าวนี่ไง
เอาได้ดีกว่า
อ้าว
อ้าวขาย
อ่าใช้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 ได้
เอา
อ่ะ S
เอาออกไปเนี่ยนะออกไงวะออกออกยังไง
เก็บ
ไม่เข็บเหรอ
นี่ Escape ข้างบนข้างบน
กด Escape ออก
Escape
โอเค
อ่า
อืม
เอาออกเอาเรื่องใหม่ดิเรื่อง
อ๋อ
แปด เค ไงวะ ไม่เข็บเหรอ
นี่นี่เนี่ย เนี่ยเลือก
ต่ออะไรต่อ Wi-Fi อ่ะ
กดตัวนี้มั้ง
นี่
หรือว่ามันต้องใช้มือถือที่ต่อ Wi-Fi ช่องเดียวกันแล้วค่อย search ได้พี่
นี่ นี่
แบบแบบ YouTube ที วี อ่ะ
นี่เอาไปไงอีกแล้ว เอ้า
แต่มันก็คมนะเมื่อกี้
เอาเอาทำไม <laughs>
หืมมันมันไม่เหมือน
อะไรทำไมไม่เหมือนก็มันคลิก Logitech เหมือนกันอ่ะนะ
ไม่ไอการ control มันก็น่าจะเหมือนกับไอตัวสายอะ
เออมันเหมือนกันดิ
เหมือนกันวันนั้น
เหมือนกัน
นี่ต่อแท็บเหรอ อ๋อนี่ครับ เราจะไม่ยอมแพ้เอา แปด เค นี้ใหม่ดิ
เออนั่นไงลองดินี่ พันเฟรม
เล่นได้นะโอเคลองดู ใช่ แปด เค ไหม
นี่ สี่ เค ไม่เหรอ
ก็ สี่ เคเหมือนเดิม
เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เอ็นเมื่อกี้กับ แปด เค มันคืออะไร เมื่อกี้เมื่อกี้ออกมาดินะ
หึ
เอาออกมาตรงนั้นหน่อยให้หน่อยดิ
เนี่ย
ไอช่อง แปด เค มันคืออะไร
ช่องมันไง
ใช่เหรอไหนลองกดดิพี่
อ่ะเนี่ย
อ๋อ ช่องที่รวม แปด เค
<laughs>
เอ๊ะมันตกลงมัน
มันน่าจะรับได้แค่สี่มา
อืมอาจจะเป็นไม่ได้นะ ไง สี่ เค สี่ เค สี่ เค
อืมมันอยู่ที่อุปกรณ์ด้วยนะ
สี่ เค สี่ เค สี่ เค เลย
เออ
ดูซิสูงสุดแค่สี่
แต่ว่ามันก็ยังมันก็ยังเร็วกว่าโน้ตบุ๊กโน้ตพีซีเราเยอะเลยเร็วมันเร็วกว่าพวกนี้เยอะเลยเนี่ยยังยังดูได้ของเรากระตุกอ่ะ
อืม ใช่
เออ
อืม
เออ
กด enter อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
โอ้มันชัดนะเนี่ย
ก็ชัดอยู่นะ
เออ
อืม
เอาอีกแล้ว
อ่า
จะดูรายละเอียดมันดูยังไงเมื่อกี้ กดยังไงนะ
กด N กด
กดเมาส์ไม่เหรอ
enter ไง
เจอ
อ๋อ enter
อ๋อ นี่ก็ช่องเดิมอยู่แล้วไอ้ห่าเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้โอเลื่อนเลื่อนไปก็คือกดลูกศรเหรอ
ใช่
ขยับขยับ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ขยับไอเนี่ยข้างล่างอ่ะ
ไหน
ขยับข้ามไปเลยอ่ะข้ามไป
เล่นลูกศรอ๋อเล่นลูกศรนี่เล่นลูกศร
อืมภาพมันก็โอเคนะอยู่ที่จอด้วยเปล่า
มันก็ชัดอยู่
ถ้าเกิดเราจอไอ้นี่
นี่เห็นไหม เนียนมากนะครับ
ดูไม่ออก
นี่ดุกดิกครับผมดุกดิก
<laughs> ดูดิตอนหนุ่มๆปะเนี่ยไอ้ตอนสาวๆ
ดุกดิกครับผม นี่ครับดุกดิก ว้าวโอ้โคตรชัดโคตรพ่อเลยนี่
แต่แต่วีโอโอไม่ได้ถ่าย สี่ เค นะพอพอไปขึ้นปุ๊บคนดูให้มันแตกแตกต่างกันตรง
<laughs>
อืม
ดีครับดี ตัดใจเดี๋ยว
ทีนี้ก็ดูดู